ไม่เป็นไรถ้าเสด็จน้องรู้สึก เหงาบอกมาเดี๋ยวจะแวะไปหาเลย
ให้จีเนลมาหาก็ได้
ไม่เสด็จพี่ก็อยากไปดูความเป็นอยู่ไงที่นู่นเราอยู่มาอยู่เป็นยังไงอะไรอย่างนี้อยู่ได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ ได้
จีเนลเป็นคนที่ชวนพี่เล่นตั้งแต่ช่วงที่พี่มารอเข้าแก๊งตั้งแต่รอบแรกครั้งแรกๆเป็นคนแรกๆเลยนะ ไม่มีจีเนลตอนนั้นพี่ก็ต้องเหงาเหมือนกันนะ
โอ้ my god
อ่ะใครจะไปโดดสะพานกับจีเนล จีเนลส่งโลมาให้ละสะพาน
จริงเหรอ
อ่ะ
ไม่ตรงนั้นมีสะพานเหรอวะ
ทุกคน
ว่า
พระเจ้าเผลอไปกดผิดอะ รถลงน้ำแล้ว
รถไข่อ่ะ
รถถั่วงอกแล้วประเด็นคือกำลังจะไปแล้วนะเมื่อกี้ไปกดผิดรถไหลลงน้ำเนี่ย
รถใครวะพี่ปีเตอร์เหรอ
รถไข่อ่ะไม่เอก
รถถั่วงอกหายเตอร์
ต้องงอก
ไปดีเบิกรถไปหาจีเนลเนี่ยจีเนลแชร์โลมาแล้ว
โอเคไปเปิดหรือไม่
เธอระวังหนึ่งสองสามอุกกาบาตตก ถ้าจะให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมให้พี่
พี่กระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไรพี่
59
ไปเลย
ครับ
อ๋อ
ครับได้ไรครับได้ไรครับ
คุณครับ
อ๋อเห็นพี่ตาแล้วพี่ตาละ เดินดีๆเว้ยโล่มไม่มี
ปีเตอร์เหรอ
ครับพี่
โอเค
วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจคิดถึงเธอรู้ไหม ยังคิดถึงทุกที ที่อยู่คน เดียว ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อจาก กัน เธอมีใครมาแทนที่ฉัน ฉันเหงา หรือเปล่า มีฉันไหมเวลาที่ฝัน หรือว่าลืมทุกเรื่อง ราวยังคิดถึงหรือเปล่าเมื่ออยู่คนเดียว
บอสสะพานนู้นนี่หว่าเกิดลงสวนเห็นนะฝั่งนู้น
เกิดสวนไหม
แต่ครั้งนั้นเมื่อเธอไม่อยู่
แต่หลับคาคอมผมไม่หลับหรอกคุณชุลิกรหลับหรือเปล่า
ยังอ้างว้างและยังเสียใจ ฉันเหลือในมองเงียบเหงา ยังคิดถึงวันที่ผ่าน
เพลงชื่อคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวครับ มีฮอด้วย
ถึงทุกที ที่อยู่คน เดียว
ฮอ NPC พี่
พี่โคตรชอบเพลงนี้เลยคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่กับเมีย
คนเดียวฮะ
คนเดียวพี่
โอเค
ชื่อเพลงเหมือนจะเจ็บตัวเลยฮะ
เวลาโดดแล้วเลือดลดด้วยเหรอ
ถ้าลงผิดท่ารถฮะ
ใช่ฮะต้อง
ถ้าลงด้วยท้องมันจะเปรี้ย
แปะ เฮ้ยหรือไงหรือพี่ไม้แรกเลยบอส
คิดถึงเธอทุกทีที่รู้สึกเพลีย
เฮ้ย
แน่
ก็ยังดี
ดีอยู่นะ
คิดถึงเธอทุกทีที่อยากจะเพลีย
เฮ้ย
อันเรื่องแปลกๆอันนี้เรื่องแปลก
คิดถึงเธอทุกทีที่อยากโดนเลีย
เฮ้ย
อันนี้เรื่องแปลกไปกว่าเดิม นั่นสวนด้วย
โดดไหม
เติบโตนะน้องนะเนล
ค่ะ
ไปเติบโต
ค่ะ
พี่อยู่ตรงนี้เสมอ
ค่ะ
วันนึงมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนงี้แหละพี่เชื่อว่ามันไม่ได้มีใครจะอยู่จีรังกันไป พี่เชื่อว่าวันหนึ่ง เมืองนี้ก็ต้องปิด
มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกค่ะ
ไม่หมายถึงว่าสุดท้ายมันก็ต้องมีวันนั้นนะครับ ต้องมีวันที่คนเล่นกันจน เราเล่นมาเราน่าจะรู้ FiveM เล่นกันสุดท้ายให้ตายยังไงเดี๋ยวก็เบื่อ ถูกไหมล่ะ พอมันเบื่อตรงนี้ก็ต้องย้ายไปตรงนั้น เปลี่ยนไปเรื่อย สร้าง passion ใหม่ๆให้ตัวเอง
ส่งจีให้ครับ
แต่ฉันไม่เบื่อแกหรอกนะแต่หน้าหนวด
นั่นนะ ทำไมเราไม่เล่นแบบนี้ตั้งแต่แรก
นั่นน่ะสิ
ไปลองอะไรใหม่ๆกันลองก่อน
ค่ะ
ถ้าพี่ยังอยู่ก็กลับมา ถ้าอยากกลับมาก็ยินดีแต่ถ้า ไปแล้วเติบโตขึ้นที่ตรงนั้นเป็นที่ที่ดีสำหรับน้องพี่ว่ามันก็โอเคหนับหนุน
ค่ะ
รู้จักกันแล้วไม่เป็นไรหรอก
ใช่ เพราะสุดท้ายแล้วพี่ก็คงจะพาทุกๆคนไปตลอดรอดฝั่งก็คงทำให้ไม่ได้หรอก ดังนั้นก็ต้องดูแลตัวเองกันในบางเรื่องบางราว
ถูก
นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่คือพาโบเอส
ไอสัตว์เอ้ยพิธีกร
พี่ดูพี่ดู พี่ดู
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยปีเตอร์อย่านะ
ขออีกเพลงค่ะ
เรียบร้อย
แล้วขออีกเพลง
พิธีกรไปก่อนแล้ว
ติดท้ายติดท้าย
เดี๋ยวผมลงไปเอาก่อนผมลงไปเอาก่อน
ติดท้ายเมื่อกี้
ใครมี AED บ้างผมขอ AED อันนึงขอ AED อันนึง
พี่มีนะ
พี่ดู พี่ดูไปแล้ว
พี่ตุ้มปู
บอสอย่าบอส
พี่ดู
หายไปไหนน่ะทำไมมองไม่เห็นน่ะเอาเห็นอะไรแล้ว
พี่ดู
ดูทรงแล้วนั่งดีกว่า
ผมว่านั่งดีสุดพี่อย่าเดิน พยายามอย่าเดิน
อย่างน้อยมันก็เดินช้า
พี่โตวิ่งพี่โตวิ่ง
เราว่าไปสะพานไม่เอานะพี่โต
มันต้องวิ่งแล้วกระโดด ต้องวิ่งเร็วแล้วกระโดดลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วต้องอยู่แบบ มันก็ยากเหมือนกันนะบางทีมันก็ไม่ได้อ่ะ
เป็นท่าพุ่งอ่ะมันจะไม่เจ็บเลย
ห้ามชนะค่ะพอวิ่งจะสุดแล้วก็กระโดดเลยค่ะ
ใครลงไปแล้วก็ฝากตามเพื่อนที่เหลือด้วยครับใต้ท้องทะเล
จำได้ว่าเคยงมช่วยเพื่อนอ่ะแล้วก็ไม่รอดเองอ่ะน้ำมันลึกอ่ะ
อ๋อ ก็จริงพี่
นี่แหละครับท่านผู้ชม
เรียบร้อยตก
ตุยครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมนี่แหละครับท่านผู้ชม
พี่ดูพี่ดูสัญญา
ท่านผู้ชม
ไม่อันนี้คือเราโดดอะไรกันนะพี่
ไม่ถ่ายรูปมัวแต่ถ่ายรูปให้สาวไงตกเลยใช่ปะล่ะ
นั่นแหละท่านผู้ชม
ทุกคนพี่จะบอกว่าพี่ไปนอนก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
จะลงนี่เหรอ
ลงไงอ่ะ
อันโดดเลยครับอันโดด
ไป
ไม่โดดอยู่
ไม่โดดด้วยเหรอ
โดดก็ได้วะ
ทำไมไม่โดดโดดดิเออ
ไปเลยฮะไปเลยฮะ
วิ่งไปแล้วสไลด์นะวิ่งไปโดดแล้วสไลด์นะบอส
จริงเหรอ
ฮะ
ไม่เอาพี่สไลด์ตาย
สไลด์
โชว์ดิตรงโชว์ดิตรง
ตายนะ ตรงแล้ว
กูจะฆาตกรรมเพื่อกูจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งซะหน่อยโอ้โห
โดดแล้วสไลด์
บอสกดบอสทำมือเป็นรูปตัววีสักสองครั้งอะครับปรับมุมมองครับเพื่อความตื่นเต้น
ไม่เอา
ไอ้บอสไม้แรกไปเลย
มาเลย
ได้โดดนี้เพื่อจีเนล
จุ๊บจุ๊บ
ตอมอในน้ำ
อะไรวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งสิวิ่งสิ
ไอสัตว์กดผิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมา
ตอมอในน้ำถ้าพี่ตอมอในน้ำมาเรียบร้อย
ตั้งหลักใหม่เหรอ
ลงน้ำแล้วตอมอเลย
ถ้าเกิดว่ามีแบบไถตูดไปบอสน่าจะส่ง
3 6 9 12เฮ้ยท่าสวยท่าสวย
ไปดิไปอย่าขาช่วงอุ้ยไอ้ดีแลนดีแลนไม่รอดดีแลนไม่รอดอย่างเงี้ย
ไปแล้วเว้ย
โอ้โหอยู่เซียบอีกหนึ่ง
โอ้เขาไม่ได้โดดนาน
เฮ้ยคนนี้ใครนะ
สภาพอยู่เซียบ
ไป
แจลูของจริงว่ะ
แต่ผมเกือบตายอยู่นะพี่ อย่าต่อยอย่าต่อยอย่าต่อยผม
บอสกูไปไหนวะบอสอะ
นี่อยู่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 นี่รอดอยู่รอดอยู่ฮะ
รอดูเพื่อนด้วย
วันนี้ไม่มีใครตุยเลยเหรอ ป้าจริง จีเนล แล้วเราไปเมื่อไหร่ล่ะ
ก็อีกวันสองวันค่ะ
อ๋อ
ใครอะ
รีบไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีแลนดีแลนอ๋อใครอ่ะ
ก็ผิดท่าเหรอ
อะไรนะคะพี่ปีเตอร์
เรารีบไปขนาดนั้นด้วยเหรอ
เออ
ทีละหนึ่งศพอ๋อ
ข้างหลังอะ
อ้าว แล้วสรุปว่าใครรอดมั้งคะ
รอดหมด
มีไอ้ดีแลนคนเดียวตาย
พี่ไม่ต้องพูด ไปเขา
จีเนล
คะ
ศพน่าเป็นพี่พี
แย่
ถ้ามึงร้องไห้มึงไม่ต้องไปนะจีเนลเอาเดี๋ยว
ปั๊มเพนด้วย
แต่นะถ้าร้องไห้กูไม่ให้ไปนะ
สู้ๆนะน้องจีเนล
ค่ะ
เจอกันไม่ใช่เดี๋ยวน้อง
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้ามานะไม่ได้มีอะไรนะพรุ่งนี้เข้ามาก่อน
พรุ่งนี้ก็
ยังไม่ได้ไปเลยไม่เหรอ
พรุ่งนี้ก็มาฟาร์มใหม่
ยังไม่ได้ไปเลย
ฮอสเตอร์
เจอกันพี่ค่ะ
เจอกัน
เจอกันครับบอส
relax เหรอคะ relax เหรอคะ
ใช่ relax relax
เผื่อหิว พิซซ่า
ไอ้ที่ถ้ากูออกตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ใครจะมารับกูวะเนี่ย
ผมครับเดี๋ยวผม snipe แล้วเดี๋ยวผมมารับเลยครับ
ใช่ครับบอสเดี๋ยวพวกผม snipe มารับ
ชัดเจนชัดเจน
ไม่กูตอนนั้นบอสอยู่เกาะกูก็ snipe กูก็บอกเลยกู snipe ครับ ผมไปรับครับผม snipe ครับผมช่องบอส
เรามี GPS ติดตัวบอสอยู่ครับ
stream ไว้ให้เพื่อน snipe อยู่แล้ว
ครับผม ผมมารับเดี๋ยวผมมารับครับบอส
สวัสดีครับบอส
ท่านผู้ชม
เจอกัน
เจอกัน
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ฝันดีไม่ได้เดี๋ยวพี่
ไปนอนโรงพยาบาล
ท่านผู้ชมเจอกันท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวพี่ตั๊ก
เจอกันครับพี่
ฝันดีนะคะ
กันครับบอส
เจอกันครับ
สวัสดีครับบอส
ไปไปตามไปเข้าไป
เลือดไม่ลด
เนี่ยไปสวีวีวี
คนมีบุญนะ
สวีวีวีสวีวีวี
ได้พี่เนี่ยไปสวีวีวีก่อน
Shut the fuck up shut the fuck up shut up shut up
พี่ตั๊ดกำลังขึ้นมาเปล่า
เออพี่ตั๊ดอ่ะ
เออ
เอ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวขับไปดู
พี่ตั๊ดอยู่ไหนอ่ะพี่ตั๊ด
ไม่ใช่ตุยนะ
สายปีเตอร์ไปทำอะไรต่อ
นอน
โอเคเดี๋ยวเขาจะไปส่งเอง
จอรถใช่ไหมว่าแต่พี่ตั๊ดตุยเหรอเนี่ย เมื่อกี้ไม่ตุยไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าตุยนะ
ไม่ตุยค่ะไม่ตุย
ไม่ตุยใช่ไหมเจอกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วไปไหนวะ
ไปแล้วพี่เดี๋ยวเจอกันครับขอทำธุระที่กรุงเทพก่อน
พี่ตั๊ดหลงทาง
ได้ครับได้พี่เดินทางได้ครับครับได้ครับพี่
โตได้ของยัง
ไปแล้วใครจะมาล้อพี่ล่ะ
ไม่รับด้วยเหรอ
มีคนล้ออ่ะมันไม่มีคนล้อแบบว่าไปเข้าโรงแรมอะไรเงี้ยมันรู้สึกเหงานะเอาจริงรู้สึกเหงานะ
ก็พี่สิงโตไงล่ะ
โตนั่นน่ะมันก็ไม่เหมือนมันก็ไม่เหมือนเสด็จน้องอ่ะ แล้วไปนู่นไปอยู่กับใครยังไง
ไปนู่นคือไปอีกเมืองเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเรามีเพื่อนมีอะไรอยู่ที่นู่นเหรอ
แล้วไปอยู่กับใครเออแล้วเรามีเพื่อนมีอะไรอยู่นู่นหรือเปล่า
เอาจริงๆแล้วก็
สวัสดีครับคุณมิกกี้
มีแต่ว่าเขาก็ คงมา อะไรกับจีเนลไม่ได้เยอะมากหรอก
เอาอย่างนี้นะถ้าเสร็จพี่ ว่างวันไหนเสร็จพี่จะแวะเข้าไปหา
มีไว้ลิสต์อยู่เหมือนกันนะแต่ต้องเติมต้องต่อ
อ๋อ
ไม่เป็นไรถ้าเสด็จน้องรู้สึก เหงาบอกมาเดี๋ยวจะแวะไปหาเลย
ให้จีเนลมาหาก็ได้
ไม่เสด็จพี่ก็อยากไปดูความเป็นอยู่ไงที่นู่นเราอยู่มาอยู่เป็นยังไงอะไรอย่างนี้อยู่ได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ ได้
จีเนลเป็นคนที่ชวนพี่เล่นตั้งแต่ช่วงที่พี่มารอเข้าแก๊งตั้งแต่รอบแรกครั้งแรกๆเป็นคนแรกๆเลยนะ ไม่มีจีเนลตอนนั้นพี่ก็ต้องเหงาเหมือนกันนะ
ใช่เหรอคะ
เหมือนกันไม่ใช่ค่ะเหมือนกันคือ
ใช่เพราะตอนนั้น
ตอนที่มายืนรอ
เอาจริง
ยังใช่ช่วง
7 ชั่วโมงเหรอคะ
คือเอาจริงอะจีเนียลเป็นคนแบบ
ตอนนั้น ยังไม่รู้จักใครก็มีโคจีเนลเป็นคนที่ทักแล้วก็ ชวนไปทำงานชวนไปนู่นไปนี่
อ๋อ ใช่
ก็ต้องขอบคุณจีเนลมากเลยนะใช
จีเนียลรู้ตัวไหมว่าจีเนียลอะเป็นคนที่แบบเป็นคน่ที่เข้ากับคนได้แบบ ใช่คนแบบเห็นใจคนอื่นเสมอ เรียกว่าแบบกลัวคนอื่นเหงาดีกว่าแบบเออจีเนียลก็แบบ คอยอยู่ด้วยตลอดอะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่แบบไม่รู้จัก หรือคนรู้จักจีเนลจะมักจะเดินเข้าไปหาหรือว่าไปทักเขาว่าเขาทำอะไรไปไหนก็คือไปหมดอะอย่างวันนั้นเสร็จพี่ก็เห็นว่ามีแบบ ผู้เล่นใหม่มาใช่ไหมจีเนลก็พาเขาไปทัวร์ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ก็กลัวเขาแบบเหงาจีเนลก็แบบเข้าไปเล่นกับทุกคนก็คือแบบ ก็อยากให้จีเนล รักษาตรงนี้ไว้จีเนลเป็นคนที่ friendly แล้วก็ สดใสเข้ากับคนอื่นเสมอ
ชวนพี่ขับรถให้พี่ลองขับรถแรงดูนู่นนี่นั่นจีเนลเป็นคนเริ่มทั้งนั้นแหละ
น้ำตาจะไหล
ในวันที่พี่ไม่รู้จักใครเลยก็มีจีเนลที่เป็นคน คอยชวน ไม่ให้แบบว่านั่งเหงาอยู่คนเดียวตรงที่บางนานั่นน่ะ
อืม
ในวันที่พี่ไม่รู้จักใครเลยพี่ก็ยังมี พี่ตั๊ดอยู่นะกับภาษาปีเตอร์ โอ้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะอยากให้เครียดนะจีเนล
ไม่ต้องเครียด
แทเราลองแล้วใช่
ไม่มีอะไรต้องเครียดทั้งนั้น
ก็รู้ๆกันอยู่
แต่น้องใจดีมาโดยตลอดจริงๆนะ
training เมื่อไหร่เสร็จพี่ก็เข้าไปหาตลอดอะ
อืม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวว่าจะไปแป๊บนึง
เอ๊ะเสียงสิงโตอยู่ไหนอ๋อ
เมืองนู้นใช่ว่าเสด็จพี่จะไปหาไม่ได้เสด็จพี่ก็ไปหาได้
ใช่
หลายๆคนก็ไปหาจีเนลได้จีเนลไม่ต้องเหงาเลย
ใช่ไปหาได้เหมือนกันใช่
ใช่
ถึงไปอยู่ที่นู่นผมจะมีเงินไม่ถึงหมื่นก็เถอะ
ตัด
ว่า
ทำอะไรกันอ่ะ
เขาคุยกันว่าเนี่ยมาปีเตอร์คุยกับจีเนลอยู่นะว่าเออจีเนลก็เป็นค่นพาพี่ไปอยู่ตอนที่พี่เหงาอะไรเงี้ย
ใช เป็นคนที่ ตั้งแต่ที่มารอครั้งแรกจีเนลเป็นคนชวนตลอดเลยชวนไปทำงานชวนไปขับรถอะไรประมาณเนี้ยจีเนลขับรถมา
พาพี่ไปทำปลา
แล้วก็ตอนนั้นตกปลาตอนเช้าที่ผมจะเข้ามาตอนเช้าก็เจอจีเนล ไปเจอดีแลนจีเนลก็ชวนคุยด้วยตลอดเลยประมาณเนี้ย
ใช่มันมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากเลยก็คือแบบตอนนั้นจีเนลยังคบกับพระสหายดีแลนอยู่ใช่ไหม
มีครับมีไวรัสฟอสมีอยู่ฮะแต่ว่าไม่ได้ต่อไวรัสนานแล้วแต่ว่าเห็นว่าแค่เติมก็ใช้ได้เลยไม่ได้ขาดที่นี่
เหมือนแบบว่าเสด็จพี่ก็ยืน เหงาอยู่ตรงแบบบางนา แล้วแบบ จีเนลจะเลือกไปกับพระสหายดีแลนสองคนก็ได้อะแต่จีเนลเลือกที่จะแบบ ชวนเสด็จพี่ไปแบบไปหลอมเหล็กไปอะไรเงี้ยไปว่าให้เสด็จพี่แบบนั่งไปด้วยอย่างเงี้ยที่จริงมันไม่จำเป็นตรงนั้นก็ได้แบบจีเนลไปสองคนก็ได้เงี้ย รู้สึกแบบว่าจีเนลแบบแคร์คนอื่นมากๆเลยอะตรงนั้น
ใช่ รถคามาโชของจีเนลกับดีแลนก็เลยจะมีผมแล้วก็มีแม่เอกนั่งไปด้วยเกือบตลอด
ใช่ช่วงแรกๆเลยอะ
ชื่ออะไรนะคามาโชคันนั้นน่ะ
แต่อย่างที่บอกว่า เราจะไม่เจอกันเลยก็เป็นไปไม่ได้เราก็เจอกันเรื่อยๆ
ไอ้ทุยพี่
เมืองนู้นเสร็จพี่ก็ไปได้หรือว่า training ก็เดี๋ยวเจอกันตรง training ก็ได้
ได้ค่ะ
สู้ๆนะ
ค่ะ
ที่ขอบคุณจีเนลมากนะครับ เข้มแข็งนะจี
ยินดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกันพี่ค่ะ
เนล
อืม
ค่ะ
ขอบคุณที่รักกัน
สู้ๆสู้ๆ หาพ่อให้เจอนะหาพ่อให้เจอ
ค่ะ ค่ะจีเนียจะรีบกลับมาค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเค
ยินดีค่ะ
ไป ไปกันดีกว่าพี่
ไปขึ้นรถ
ไป เมฆย้ายไปขับเลย
โอเค
เราไปตรงไหนอะ
จีเนล น้องน้องเออน่าจะไม่แน่ใจว่าเหตุผลเรื่อง
ไอ้ไปส่งที่ไหนเนี่ยสยามเหรอ
OC หรือ สยามก็ได้แต่ก็คือน้องบอกว่าน้องจะไปตามหาพ่อ เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไอ้อย่างตอนที่ทุกคนแซวเรื่องจาคอบบอกผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ไม่ได้คิดไม่ได้อยากจะแบบไปแทนสล็อตใครอะไรประมาณเนี้ยหมายถึงว่าก็อยากให้ทุกคนอยู่กันเพราะทุกคนก็ดู happy ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวผมก็จริงๆก็เหมือนเป็นแค่ตัวแถมคนหนึ่งไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่โดดเด่นหรือมีความสามารถอะไรแต่แรกอยู่แล้ว
โอเค
โอเคแม่เอกเจอกันพรุ่งนี้ครับ
เจอกัน เจอกันไปยะค่ะเจอกัน
ผมก็เลยจริงๆแล้วใจผมไม่อยากให้ใครออกไปเลยมากกว่าอย่างดีแลนเนี้ยผมก็ ไม่ได้อยากให้น้องติดทหาร ก็ยังคอยเชียร์อยู่ไม่อยากให้ติดเหมือนกัน
ต้องให้เอาจริงใช่ไหม พูดดีไม่ฟังใช่ไหม เห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหม ต้องให้ใช้มันใช่ไหม ที่จริงไม่อยากจะร้าย ไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง